สวัสดีครับผมอยู่กับ 99 การเกษตรฮะวันนี้มารีวิวเจ้าเครื่องพ่นยา 767 จากค่าย Maximum นะฮะ แล้วก็มีก้านด้วยตัวนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับเป็นก้าน 3 ฟุตนะครับหัวเป็นทองเหลืองแล้วก็สามารถต่อกับตัวด้าม 3 หัวได้ครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ
เครื่องพ่นยา Maximum 767 25 ลิตร ขนาดเครื่องยนต์ 26 cc ขนาด 1.2 HP มาพร้อมลาน EASY START ในส่วนของตัวด้ามพ่นยาหมวกแดงบอกเลยว่าน้ำพุ่งไกล 7-8 เมตร และที่สำคัญสามารถปรับพ่นละอองฝอยได้ และตัวเครื่องทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพแน่นอน เพียงงอหัวพ่นยาลงก็จะเป็นละอองฝอยกระจายฟุ้งไปทั่วพื้นที่ เรามาลองเปลี่ยนหัวกันบ้าง เพียงหมุนถอดและประกอบใหม่โดยการหมุนใส่กลับเข้าไป ทำง่ายไม่ยุ่งยากคุณผู้หญิงก็สามารถทำได้ ตัวด้ามพ่นยา 3 หัวมีขนาดให้เลือก 2 ขนาดมี 25 เซนและ 60 เซน แต่ไม่ต้องตกใจไปที่น้ำพุ่งออกด้านหลัง เพราะว่าทีมงานเราลืมใส่ซีลกันน้ำซึม ก่อนใช้ทุกครั้งควรใส่ซีลกันน้ำซึม น้ำก็จะออกเต็มที่ ให้ละอองที่ฟุ้งกระจายไปทั่วพื้นที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับบอกเลยว่าทั้งแรงแล้วก็ดีมากๆนะครับนะชุดนี้นะครับผมนะจะแถมด้ามพ่นยาไปแต่ว่าจะไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้ผมพิเศษให้แล้วกันนะ เป็นด้ามละ180 บาทเท่านั้นฮะส่วนตัวเครื่องพร้อมด้าม3ฟุตหัวตรงธรรมดาจะอยู่ที่ 2,450 บาทนะครับผมนะส่วนใครจะซื้อด้ามแบบนี้นะครับนะด้าม3หัวสแตนเลสแบบนี้นะครับชิ้นละ65 บาทเท่านั้นครับฝากไว้ด้วยครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ